ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับ วันนี้ก็ อาจารย์ก็จะมาสอน อต่อในเรื่อง อในเรื่องการจัดกระดูกตอนที่สองนะครับ อันนี้ก็ <coughs> ตอนนี้มามาดูในเรื่องเทคนิคต่อนะฮะ เทคนิค ตอนนี้เรามาดูพวกคำจำกัดความต่างๆก่อนนะครับ นี้เทคนิคการจัดกระดูกเนี่ยก็สามารถมีทั้งเทคนิคที่ผู้อื่นกระทำให้เรา หรือบางครั้งเราจัดตัวเอง เช่นเราดัดคอตัวเอง หรือหักนิ้วตัวเองอะไรพวกนี้ อันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นการจัดกระดูกด้วยตัวเองแบบหนึ่งนะฮะ อันนี้เราเรียกเทคนิคว่าการจัดกระดูกและการเคลื่อนไหวแบบต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีการจัดด้วยตัวเองเรียกว่า self นะฮะ self mobilization หรือ auto mobilization นั่นเอง ก็คือการจัดดัดดึงข้อต่อด้วยตัวเราเอง นะหรือแม้แต่อาจจะมีการมีเทคนิคการยืดกล้ามเนื้อข้อต่อนะการยืดกล้ามเนื้อเราเรียกว่า stretching นะครับ โดยการ traction การดึง ด้วยตนเองของผู้ป่วยนะครับ เช่นเรามีการบริหารนั่นอันนั้นก็ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ส่วนอีกคำหนึ่งก็คือ mobilization with movement ก็อันนี้เป็นการ เคลื่อนไหวหรือการจัดกระดูก โดยที่นักบำบัดนะฮะทำการจัดดัดดึงในขณะที่ข้อต่อ นะฮะข้อต่อนั้นมีการ มีการเคลื่อนไหวไปด้วยนะครับ มีการเคลื่อนที่ไปด้วย นะก็คือเคลื่อนไปจัดไปนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็จะมีเห็นคำว่าจะมีคำว่า active joint motion คำว่า active active ก็คือผู้ที่ ผู้ป่วยหรือผู้ที่ ผู้ป่วยนะฮะหรือหรือคนที่กระทำเนี่ยคือทำการเคลื่อนไหวด้วยตัวเอง หรือเราตัวเราทำด้วยตัวเราเองนั่นเอง เป็นการเคลื่อนไหวข้อต่อของตนเอง นะครับ ด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ เช่นเรากางแขนนะฮะกางแขนด้วยตัวเราเอง ยกแขนยกอะไร อันนี้เราเรียก active joint movement นะฮะก็จะตรงกันข้ามกับ passive joint movement passive ก็คือมีผู้อื่นมากระทำให้ หรือนักบำบัดหรือหมอมามาเคลื่อนไหวข้อต่อเราเราเรียกว่า passive นะฮะ ก็คือการเคลื่อนไหวข้อต่อโดยผู้อื่น นะฮะหรือนักบำบัดหรือหมอ อันนี้ก็ทั้งนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในกรณีที่หมอหรือผู้ตรวจเนี่ยทำการตรวจประเมินนะฮะการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยนั่นเองนะฮะเพื่อที่จะรับรู้ความรู้สึกนะฮะของ รับรู้ความรู้สึกของผู้ป่วย หรือแม้แต่ให้รู้ว่าประเมินให้รู้ว่าข้อต่อนั้นมีการถูกจำกัดหรือไม่ หรือมีปัญหาหรือไม่นะมีเจ็บมีปวดหรือมีติดมีขัด หรือมีความฝืดมีความตึงอย่างไร อันนี้ก็ นักบำบัดก็จะต้องสังเกตนะครับ ทีนี้หลักสำคัญที่ก่อนที่เราจะเข้าลึกไปถึงเรื่องจัดกระดูกเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ควรจะมีความรู้ ในเรื่องของชีวกลศาสตร์ของการเคลื่อนไหว ชีวกลศาสตร์ของการเคลื่อนไหวก็เป็นวิชานะครับเป็นวิชาที่ว่าด้วยการศึกษาเข้าไปในระบบโครงสร้างข้อต่อต่างๆเพื่อจะได้รู้ว่า เขาเคลื่อนไหวอย่างไร นะมีการจำกัดอย่างไรมีข้อควรระวังอย่างไรนะครับ นะอันนี้ก็เป็นความทำให้เราสามารถเรียนรู้และ เข้าถึงระบบต่างๆเหล่านี้ได้ทำให้เรากระทำหรือการจัดกระดูกได้อย่างปลอดภัย นะฮะ นี่การเคลื่อนไหวของข้อต่อตามหลักสรีรวิทยาที่เราเรียกว่า physiological motion นั้นเป็นผลมาจากนะฮะปกติแล้วถ้าเรามีการงอแขนหรือเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็คือ physiological motion นั่นเอง นะครับเป็นผลมาจากการหดตัว และคลายตัวของกล้ามเนื้อ เช่นเรางอข้อศอกใช่ไหมฮะขณะที่เรางอข้อศอกเนี่ยกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหน้าหรือไบเซปเนี่ยก็จะต้องทำการ contract หรือการหดตัวขณะเดียวกันกล้ามเนื้อซึ่งอยู่ด้านหลังเราเรียกว่า tricep นะครับ tricep นั่นเองก็ต้องคลายตัวด้วย นะครับเพื่อที่จะยอมให้เกิดการงอศอกเข้าไปด้านหน้ามากขึ้นนั้นการทำงานตรงนี้เขาเรียกว่า มันเป็นการทำงานคู่กันนะครับเป็นการอีกตัวหนึ่งข้างหนึ่งทำงานแต่อีกข้างหนึ่งก็ต้องคลายตัว นะโดยผ่านแกนของกระดูก นะเช่นเรา flexion การงอการเหยียด extension การกางแขนการกาง นะ abduction หรือการหมุน นะหมุนผ่านแกนเราเรียกว่า rotation อันนี้ก็เป็นเป็นคำศัพท์แต่เราไม่ต้องซีเรียสนะครับภาษาอังกฤษเราก็ พูดให้รู้ไว้นะครับเทียบกัน ส่วนคำว่า accessory motion accessory motion เนี่ยอันนี้ผู้ป่วยทำเองไม่ได้ครับ อันนี้จะต้องถูกกระทำโดยผู้ตรวจหรือหมอ นะซึ่งเข้าไป ไป assess ไปประเมินนะฮะเข้าไปเคลื่อนไหวข้อต่อในระดับที่ ระดับระดับเฉพาะเจาะจงนะฮะโดยที่ โดยที่ผู้ป่วยเองเนี่ยไม่สามารถกระทำได้อย่างนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปประเมินการเคลื่อนไหวในข้อต่อหรือผิวระหว่างข้อต่อว่ามีการ เคลื่อนไหวผิดปกติหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะต้องใช้คนที่ทำ เราก็จะใช้ในการตรวจข้อต่อต่างๆด้วยเพื่อจะประเมินว่าข้อต่อนั้นมีปัญหาหรือไม่ หรือจอยนั้นมีปัญหาหรือไม่มีการติดขัดหรือมีหลวมมากเกินไป นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีคำว่า ortho ortho นะฮะ orthokinematics นะก็เป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นภายในข้อที่ผิวข้อนะซึ่งรูปแบบของการเคลื่อนไหวในผิวข้อเราศึกษาเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ยมันจะมีรูปแบบของการเคลื่อนไหวได้หลายแบบ โดยเฉพาะแบ่งเป็นห้าแบบ นะครับก็คือเรื่องของการหมุน มีการหมุนหมุนรอบแกนนะครับเรียกว่า spin การกลิ้ง roll การสไลด์นะครับการสไลด์คือการเลื่อนนั่นเอง การกดการ compress compression และการดึง traction ซึ่งเทคนิคเหล่านี้ที่คนทั่วๆไปเราทำกันเราบางทีเราทำการเคลื่อนไหวตรงเนี้ยเราไม่รู้ว่าข้อมันเคลื่อนไหวแบบไหนงั้นเราก็คงต้องศึกษาเข้าไปในระดับ ในระดับข้อต่อเชิงลึกมากขึ้นนะครับ มาดูเรื่องการ roll roll หรือกลิ้งการกลิ้งนะฮะดูดูภาพนะฮะการกลิ้งคืออะไร การกลิ้งเกิดขึ้นในทิศทางของการเคลื่อนที่นะฮะเราเคลื่อนที่ไปทางไหนมันจะเกิดการกลิ้งขึ้น อันนี้อันนี้ก็จะเกิดที่ผิวข้อต่อนะครับ มักเกิดร่วมกับการหมุนนะจะมีการหมุนร่วมด้วย และมีการสไลด์ก็คือมีการเลื่อนไปด้วยนะฮะ นั้นการกลิ้งเนี่ยก็จะเกิดผสมผสมผสานเทคนิคระหว่างการหมุนและการสไลด์ เช่นช่วงโค้งของกระดูกต้นขาส่วนล่าง นะครับช่วงโค้งของกระดูกต้นขาส่วนล่างก็คือทิเบียเนี่ย นะก็จะกลิ้งไปบนผิวของกระดูกต้นขา นะ กระดูกต้นขาส่วนบน กระดูกต้น กระดูกต้นขา กระดูกต้นขานะครับนะอันนี้ก็จะเกิดการกลิ้งเช่นเวลาเรางอเข่าเหยียดเข่า ก็จะเกิดการกลิ้งของกระดูกสองชิ้น นะครับ ส่วนการหมุนหรือสปินนะสปิน เกิดขึ้นเมื่อกระดูกหมุนรอบแกนตามแนวยาว นะจะหมุนรอบแกนตามแนวยาว เช่นหัวกระดูกของปลายแขน ด้านนอกหมุนรอบกระดูกปลายแขนด้านใน นะ ก็คือเวลาที่เราทำ pronation หรือคว่ำมือหรือหงายมือเนี่ยนะเราจะรู้ว่ากระดูกกระดูกส่วน แขนส่วนปลายของเราเนี่ยมีสองชิ้น นะครับก็คือ ulna กับ radius หรือกระดูกแขนด้านในกับด้านนอกขณะที่เราคว่ำมือก็คือกระดูกของ radius ซึ่งอยู่กระดูกด้านนอกเนี่ยก็หมุน หมุนผ่านแกนกลางแล้วก็ไปค่อมกับ กระดูกของ ulna อีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ pronation ส่วน supination ก็เป็นงานหงายหงายมือก็ทำทิศทางตรงกันข้ามกันนั่นเอง นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการเหยียดต้นแขน flexion extension ก็จะมีการหมุนรอบแกนด้วยนะครับ การหมุนนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยเองในการเคลื่อนไหวของข้อต่อในยามที่ปกติ นะครับ ก็คือต้องมีนักบำบัดกระทำให้ มาดูเรื่องดูอีกเทคนิคหนึ่ง อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะการเคลื่อนไหวอีกรูปแบบสไลด์นะการสไลด์คืออะไรคือการเคลื่อนที่ของสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่จุดหนึ่งบนผิวสัมผัสจุดเดียว เคลื่อนที่ผ่านผิวสัมผัสของอีกสิ่งหนึ่งหลาย ๆ ตำแหน่ง นะยกตัวอย่างเช่นที่เรา เลื่อนบันไดเล่นบันไดลื่นใช่ไหมฮะก้นของเด็กคนนี้นะฮะจะเป็นจุดเดียว แต่จุดเดียวที่สัมผัสกับผิวสัมผัสของกระไดเลื่อนซึ่งมีมีหลายมีหลายจุดใช่ไหมฮะเห็นไหมเคลื่อนที่โดยที่ก้นตำแหน่งเดียว แต่สัมผัสกับผิวสัมผัสได้หลายจุด อันนี้เราเรียกว่าการเลื่อนหรือการสไลด์ นะครับงั้นในข้อของเราก็จะมี การเคลื่อนไหวแบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนการ compression การ distraction อันนี้เราคงจะคุ้นนะการ compress คือการกดนะฮะปกติข้อต่อของเราเนี่ยก็จะมีช่องว่างอยู่ เวลาที่เรา compress ก็คือการ ลดช่องว่างระหว่างข้อนั่นเอง พวกนี้ก็จะทำให้ ข้อนั้นเกิดความมั่นคงขึ้น นะฮะ โดยแต่ถ้าตามธรรมชาติแล้วเช่นการหดตัวของกล้ามเนื้อ ก็ทำให้เกิดความมั่นคงก็คือมีการ compress นั่นเอง ส่วน distraction ก็คือการดึง นะก็คือการทำให้ผิวของข้อต่อดึงห่างออกจากกัน นะบางนี้ก็มักจะใช้ร่วมกับเทคนิค mobilization เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่อ นะครับ อันนี้ก็มีนะสรุปแล้วการเคลื่อนไหวก็จะมีการหมุนนะการสไลด์ นะการ compress การ distraction และการเอ่อ เอ่อการเลื่อนนะครับ ส่วนคำว่า thrust นะคงเคยได้ยินว่าคำว่า thrust thrust นะฮะที่เราเห็นจัดเร็วๆ แล้วก็ดังกรับกรับอันนี้เขาเรียก thrust นะเรียก thrust หรือ crack crack นะบางคนก็เรียก crack การเคลื่อนไหวด้วยความเป็นคือการเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงนะที่เราเรียกอย่างว่า mani mani นั่นเอง หรือที่เราเห็นการจัดกระดูกทั่วๆไป มักจะต้องการทำให้เกิดเสียง นะดังกรอบกรอบนะฮะบางทีเราดัดหลัง อันนี้ก็คือการ thrust ซึ่งก็คือ mani อย่างหนึ่งนั่นเอง นะ ก็เทคนิคก็คือการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง นะช่วงแคบๆ ช่วงสั้นๆ นะโดยที่ผู้กระทำไม่สามารถป้องกันและขัดขืนได้ นะจะเห็นว่าการทำนี้จะต้องทำด้วยเร็ว แล้วก็ทำในขณะที่กล้ามเนื้อของคนไข้นั้นคลายตัวหรือเผลอนั่นเอง ใช้กระทำในระยะที่ ข้อถูกจำกัดด้วยพยาธิสภาพในข้อ อันนี้มักจะใช้ในกรณีที่ข้อมีการหดรั้ง ข้อมีการติดขัด ไม่ว่าจะด้วยด้วยพังผืดหรือการหรือเนื้อเยื่อต่างๆที่หดสั้น อันนี้ก็มีประโยชน์ในการกระตุ้นรับ ตัวรับความรู้สึกที่อยู่ภายในข้อหรือ joint receptor ซึ่งเวลาการ thrust แล้วก็จะรู้สึกโล่งสบายที่เราดัดคอดัดมือจะรู้สึกโล่งสบายชั่วขณะ นะแต่ต้องระวังนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของ manipulation แต่เทคนิคตรงนี้การยิ่งทำให้ยิ่งทำบ่อย ก็จะมีผลทำให้เกิดการข้อหลวมแล้วก็บาดเจ็บได้ง่าย เพราะฉะนั้นสังเกตว่าคนไหนที่ดัดบ่อยๆเนี่ยกรณีบางทีดัดคอตัวเองบ่อยๆ มีหลายคนนะที่มาหาอาจารย์ก็ปรากฏว่าดัดจนกระดูกเคลื่อนนะเนื่องจากทำบ่อยมากแล้วข้อมันหลวม นะครับ เพราะฉะนั้นการดัดบ่อยมากเกินไปหรือทำบ่อยก็มีอันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นต้องให้พอเหมาะจริงๆแล้วถ้าเราไม่เป็นไรเราก็ไม่สมควรจะไปดัดมันเลยนะครับ อันนี้ก็มาดูรูปร่างของผิวข้อ ส่วนใหญ่แล้วรูปร่างของผิวข้อต่อ นะซึ่งคือเรารู้ว่าข้อต่อเนี่ยเกิดจากกระดูกสองชิ้น อย่างน้อยสองชิ้นมาต่อกันนะครับ ก็จะเกิดช่องว่าง เพราะฉะนั้นผิวข้อสองชิ้นที่มาประกบกันมักจะมีลักษณะอยู่สองลักษณะ ก็คือ อันหนึ่งจะมีลักษณะเว้าเราเรียกว่า concave นะส่วนอีกอันหนึ่งส่วนอีก ชิ้นกระดูกชิ้นหนึ่งก็มักจะมีโค้งออก ซึ่งมันจะรับสัมผัสกันมาดี เราเรียกว่าเป็นผิวโค้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นผิวโค้งกับผิวเว้าเนี่ยมักจะอยู่ด้วยกันเพื่อทำให้เกิดการเคลื่อนไหว แต่ถ้าโค้งโค้งทั้งคู่ก็เกิดการเคลื่อนไหวไม่ได้ เพราะมันจะเกิดการ เสียดสีหรือติดขัดกัน ขณะที่เว้าทั้งคู่ก็ไม่ทำให้การเคลื่อนไหวไม่ได้ เพราะฉะนั้นมักจะมีโค้งคู่กับเว้าเสมอ เราเรียกว่า concave กับ convex นะครับ ก็มีกฎนะก็มีพูดถึงกฎเวลาที่กฎหรือกติกาของหรือการศึกษา กฎของผิวโค้งเคลื่อนที่บนผิวเว้า นะบางที concave เนี่ย เคลื่อนที่ไปบนบน convex นะฮะ นี่ หรือผิวเว้าเคลื่อนที่ไปบนผิวโค้งนะฮะอันนี้คือข้อต่อสองอัน เช่นเราเรางอเข่านะการงอเข่าบางทีเรานั่งแล้วเรายก ลกหรือเหยียดเข่าขึ้นก็เป็นการเคลื่อนไหวของกระดูกท่อนล่าง ซึ่งมีลักษณะเป็นคอน concave นะครับก็คือเว้า แต่จะเคลื่อนที่ผ่าน กระดูกผิวโค้งของกระดูกต้นขานะครับ หรือบางทีเรายืนแล้วย่อขาลง นะย่อขาลงอย่างเงี้ย นะแสดงว่ากระดูกส่วน ส่วนโค้งของเราซึ่งเป็นกระดูกของต้นขาหรือ femur นะเคลื่อนไปบน ข้อต่อของ ผิวกระดูกของ tibia หรือกระดูก ต้นขาท่อนล่างนะครับ อันนี้มันก็มีการเคลื่อนไหวได้สองแบบ นั้นจึงเป็นหลักพื้นฐานในการจัดกระดูกด้วยสำคัญเมื่อเราต้องรู้ตรงนี้ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผิวข้อนะครับคือการเลื่อนซึ่งขณะที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะมีการเลื่อนคือการสไลด์ นะผ่านผิวข้อไปโดยตรง นะผิวสัมผัสอันหนึ่งนะก็คือผิวสัมผัสอันหนึ่งเนี่ยเคลื่อนไปบนผิวสัมผัสอีกอันหนึ่ง ขณะที่ผิวสัมผัสนั้นอยู่นิ่ง นะอันนี้ก็เพราะฉะนั้นเวลาที่เคลื่อนไหวก็จะเกิดการเคลื่อนไหวของผิวสัมผัสตรงนี้ นะครับ ยกตัวอย่างอันนี้ concave convex rule นะก็คือเห็นไหมจะผิวข้อ ผิวข้อนั้นมีลักษณะ อันนี้เป็นโค้งอ่าก็คือกระดูกต้นขาของเรา อันนี้บริเวณเข่าสมมติบริเวณเข่านะครับ อันนี้เป็นกระดูกปลายกระดูกปลายขานะหรือ tibia นะจะโคจะเว้าเข้าไป นะจะเว้าเข้าไป นี้นะฮะ con concave เรียกว่าเว้า convex เรียกว่าโค้งอ่าโค้งนั่นเองเพราะฉะนั้นจะเคลื่อนลักษณะอย่างนี้ นี่คือในขณะที่ กระดูกผิวข้อแบบเว้าเนี่ยนะ ก็จะมีการเลื่อนหรือสไลด์ไปในทิศทางเดียวกับ แนวที่กระดูกเคลื่อนที่ นะครับแนวที่กระดูกเคลื่อนที่ เช่นกระดูกขณะที่เรานั่งนะครับอันนี้แทนกระดูกกระดูกของ tibia นะครับกระดูกของ tibia แล้วขณะที่งอ เรางอเข่าเข้าไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ก็จะมีการเคลื่อนที่ของผิวเว้าเนี่ยไปบนผิวโค้ง นั่นก็จะนั่นคือเกิดการสไลด์ขึ้น นะแล้วทิศทางของเขาก็จะเลื่อนไปตามแนว ตามแนวที่เขาเคลื่อนตัว นะฮะแล้วเกิดการสไลด์ก็คือผิวสัมผัสของ ผิวสัมผัสของกระดูกที่เว้าเนี่ยก็จะสัมผัสกับ กระดูกโค้งหลายๆจุดนะฮะแล้วการเคลื่อนไหวก็จะเกิดการเคลื่อนไหวไปทิศทางเดียวกับการเคลื่อนไหวของผิวเว้านั่นเองเห็นไหมก็จะงอผ่านทางด้านหลัง อันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปส่วน convex concave rule อีกตัวหนึ่งที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของ เอ่อ ตรงกันข้ามนะฮะ กระดูกที่มีผิวข้อแบบโค้งซึ่งเลื่อนผ่านผิวข้ออีกด้านหนึ่ง นะซึ่งเป็นผิวเว้าก็ และนิ่งอยู่กับที่ก็จะเกิดการกลายนะฮะเกิดกลายก็คือการเลื่อนนะเรียกอย่างการเลื่อน ในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางของการกลิ้งหรือโลนั่นเอง นะยกตัวอย่าง นะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่ออันนี้อันชิ้นนี้คือกระดูกต้นขา femur อันนี้คือคือกระดูกปลายขา tibia นะครับเกิดการ tibia ขณะที่เราเคลื่อน นะดูนี้ครับตอนแรกตรงกันอยู่ แล้วเราก็ หมุน นะครับ หมุนข้อ โทษทีครับอันนี้อันนี้เราเราเรากดลงนะครับทำให้ข้อเนี่ย เรากดลงแทนที่มันจะไปด้านล่างนี้ใช่ไหมปรากฏว่า ข้อที่อยู่ด้านบนจะมีการเคลื่อนตัว ไปทิศทางตรงกันข้ามกับแนวแรงที่เรากด เห็นไหม ตรงกันข้ามกัน อันนี้ก็เป็นกฎอีกแบบหนึ่งซึ่งก็เราก็ใช้เป็นเทคนิคในการจัดกระดูกเหมือนกัน ทีนี้มาดูประโยชน์ที่ได้จากการจัดดัดดึงนะหรือการจัดกระดูกคืออะไร อันนี้หนึ่งคือใช้ลดหรือควบคุมการปวดหรือลดความปวดได้ นะในบางคนที่ปวดอยู่เนี่ยถ้า ถ้าเป็นปัญหาจากจอยจากข้อต่อเวลาเราจัดปุ๊บคนไข้จะรู้สึกเบาขึ้นหรือปวดน้อยลง สองก็คือประโยชน์เพิ่มองศาการเคลื่อนไหวใช้ในกรณีข้อที่มีการติดขัด นะครับข้อที่เคลื่อนไหวไปไม่ได้ตามปกติมีการติดติดยึดแน่นของข้อต่อหรืออาจจะมีพังผืดไปรัดต่างๆอันนี้ก็ใช้เพิ่มองศาได้ อันที่สามก็ใช้แก้ความผิดปกติของข้อต่อเนื่องจากการทำงานไม่ปกติ นะซึ่งอาจจะมีการติดขัดอยู่นะเราใช้เทคนิคตรงนี้เข้าไปแก้ไขให้ข้อมันกลับมาเป็นอยู่ในสภาพที่ปกตินะครับ นั้นปัจจัยที่มีผลต่อการจัดดัดดึงข้อต่อด้วยมือก็คือ ความเจ็บปวดและการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ นะนี่เป็นปัจจัยเลย นั้นถ้าถ้าเขาเจ็บปวดมากถ้ากล้ามเนื้อบริเวณนั้นหรือเขาข้อตรงนั้นเจ็บปวดมากก็จะเกิดภาวะการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ นะฮะจะเห็นว่าบางคนที่เป็นตะคริว บางคนที่ปวดมากๆกล้ามเนื้อจะเกร็งตัวไว้แล้วเขาจะขยับเขยื้อนไม่ค่อยได้นะบางทีเกร็งตัวด้านทั้งสองด้าน เวลาเคลื่อนไหวก็จะปวด นะครับปัจจัยอันหนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวของข้อต่อที่น้อยกว่าปกติ นะบางทีข้อตรงนั้นไม่ได้เคลื่อนไหวมานานหรือเกิดขาดการบริหารหรือเกิดการยึดติดของข้อด้วยสภาวะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีผลทำให้การเคลื่อนไหวของข้อต่อได้น้อยกว่าปกติ อันที่สามคือการหดรั้งของเนื้อเยื่อรอบๆข้อต่อ นะเช่นเจ็บแขนเจ็บหัวไหล่แล้วเราก็ไม่ใช้งานมานานตอนหลังก็เกิดการไหล่ยึดติด นะครับหรือไม่ได้บริหารนานๆเข้าก็เกิดการข้อหุ้มนะเยื่อหุ้มข้อต่างๆมันหดตัวหดรั้งไป อันที่สี่ภาวะการบวมของข้อต่อ อันนี้ก็มีผลนะครับการบวมของข้อต่อเนี่ยมันเกิดการอักเสบนะครับทำให้บวมขึ้นมาทำให้เราเคลื่อนไหวข้อต่อได้ลำบาก อันนี้ก็มีผล นะเราก็ต้อง ใช้เทคนิคที่เหมาะสมด้วยไม่ได้ใช้ความรุนแรง นะและที่สำคัญการผิดรูปของข้อต่อเองหรือการ deformity การพิการหรือการผิดรูปร่างรูปแบบของข้อต่ออันนี้ก็จะมีผล ต่อการข้อต่อก่อการเคลื่อนนะและหลุดของข้อต่อนะครับเดี๋ยวเราต่อใน